ครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนไพ่ Tarot ทุกท่านนะครับผมบิวครับจากเพจนาฬิกาไพ่ Tarot ก็วันนี้จะมาพูดคุยนะกันในหัวข้อที่ว่าเทคนิคการ อ่านไพ่เพื่อการเปรียบเทียบนะครับ เทคนิคอันนี้นะครับเราจะใช้ในกรณีที่ลูกค้าถามประมาณว่า เดือนหน้าค่าคอมจะเยอะขึ้นไหมคะนะครับนะหรือว่า เทอมหน้าเกรดจะดีขึ้นไหมคะนะครับ อะไรก็ตามที่ คำถามอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยคำว่าดีขึ้นไหมคะเนี่ยแล้วก็จะใช้เทคนิคอันนี้ได้นะครับ ลองดูไพ่กันนะ ลองดูตัวอย่างกัน สมมุติลูกค้าถามว่าค่าคอมนะ เดือนหน้าจะเยอะขึ้นไหมคะนะปกติเราก็จะทำยังไงนะก็หยิบไพ่ขึ้นมา1ใบใช่ไหมครับ เพื่อดูว่าค่าคอมเดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง เป็นแบบนี้นะครับ เป็นไพ่1ดาบนะครับมีดาบมีนกฮูกแล้วก็มีคนนั่งซึมๆนะนั่งทำสมาธินั่นแหละนะครับ ถ้าถามว่าค่าคอมเดือนหน้าจะดีขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็อาจจะตอบว่าน่าจะไม่ดีขึ้นนะ น่าจะแบบ นิ่งๆยอดไม่กระเตื้องอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นปกติแล้วก็อาจจะจบคำทำนายไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับอยากจะ ให้ลูกค้าเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าไอ้ไพ่ใบนี้ มัน ค่าคอมมันนิ่งๆจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถเปิดไพ่อีก1ใบนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เปรียบเทียบกับอะไรนะครับก็เปรียบเทียบกับเดือนนี้ก็ได้ใช่ไหมอันนี้เป็นของเดือนหน้าใช่ไหมครับเดือนหน้าค่าคอมจะเป็นยังไง แล้วก็เปรียบเทียบของค่าคอมเดือนนี้นะครับก็อาจจะถามไพ่ว่าค่าคอมเดือนนี้ จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็หยิบไพ่ขึ้นมา1ใบ เป็นไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ผู้ชายใช่ไหมเหมือนเป็นราชาใช่ไหมนั่งอยู่กับหมาใช่ไหมครับบรรยากาศสดใสใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบนี้ เราก็เห็นความเปรียบเทียบกันได้แล้วว่า ค่าคอมเดือนหน้าเนี่ยน่าจะ นิ่งๆจริงๆนะครับตามที่ไพ่ใบนี้บอกเพราะว่าค่าคอมเดือนนี้ก็ดูเหมือนกับสดใสอยู่ใช่ไหม ดูเยอะกว่าเดือนหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับลูกค้าก็จะเข้าใจแล้วอ๋อ มันน้อยกว่าจริงๆใช่ไหม แล้วก็อาจจะเปิดไพ่เพื่อ หาแนวทางใช่ไหมว่า จะทำไงให้ค่าคอมเยอะขึ้นต่อไปก็ได้ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูสักตัวอย่างหนึ่งนะ เป็นเกรดแล้วกันเป็นเกรด ลูกค้าชอบถามว่า เกรดเทอมหน้า จะดีขึ้นไหมคะใช่ไหมแล้วก็ดูเกรดเทอมหน้าเป็นยังไงก่อนเป็นอย่างนี้โอ้โห เป็นอย่างนี้นะ เป็นผู้หญิงเฝ้าหลุมศพเลยนะครับเกรดเทอมหน้าน่าจะแย่นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับแย่แต่ว่าแย่จริงไหมนะครับ เรามาดูเกรดเทอมนี้ดีกว่า ใช่ไหม ถามลูกค้าว่าเดี๋ยวมาดู กันหน่อยไหมนะว่าเกรดเทอมเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ เป็นอย่างนี้ โอ้โหใช่ไหม ร้อนแรงเลยใช่ไหมเป็นผู้หญิงผู้ชายกอดกันนะ ก็ชัดเจนนะครับว่าเกรดเทอมหน้าเนี่ยน่าจะแย่ลงนะครับแต่เกรดเทอมนี้เนี่ยแหมดูร้อนแรงจริงเหมือนกับไฟแรงฮอตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดไพ่เพื่อหาสาเหตุว่าเอ๊ะทำไม เกรดเทอมหน้ามันแย่ลงหรืออะไรอย่างนี้ก็จะได้หาสาเหตุแล้วก็ปรับแก้ไขกันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับ เปรียบเทียบดูอีกสักใบหนึ่งนะครับ ของเดือนที่ผ่านมาของปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อดูว่าไพ่ ที่เราเปิดเนี่ยที่เป็นอนาคตเนี่ย มันเป็นแบบนี้จริงๆไหมนะครับเพราะว่าบางที ไพ่ ของเดือนหน้าปีหน้ามันดีมากเลยแต่ ของเดือนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมามันดีกว่า อะไรแบบนี้นะครับมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ก็ขอให้อ่านไพ่มีความสุขนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ